โรงเรียนหนองหลวงศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ตั้งอยู่ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบห้า คน โดยมีท่านดร.พิญโยทองเหลา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหลวงศึกษา ผู้รับทราบผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนหนองหลวงศึกษาจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปผลรายงานการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรในโรงเรียน และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประกอบ
ไปด้วยเป้าหมายคุณธรรม ห้า ประการ คือ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มสหวิทยาเขตสว่างศึกษา รวมทั้งสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน
โรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ท่านดร.พิญโยทองเหลา ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหลวงศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม อาภา Perfect Model กระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับ และยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนหนองหลวงศึกษาทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งจากหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรม ที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม ความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนหนองหลวงศึกษา มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ
ความใน จริยธรรมกับคุณธรรมนั้นเป็นความใน คุณธรรมนั้นควรมีไว้ คุณธรรมนั้นควรมีไว้จางลงใจทั่วทั่วทุกนาม